ได้ดังนั้น สมิงก็แปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามในชุดสีดำสนิท ผูกผ้าขาวม้าพาดเอว พร้อมกับถือไต้อันใหญ่เดินทางข้ามเถาซาบ้าไปยังหมู่บ้านของเหล่ามนุษย์ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะครับก็เป็นคนใจดีมาก พวกเขาให้การต้อนรับคนแปลกหน้าอย่างสมิงอย่างเป็นมิตร แต่ก็ยังคนระมัดระวังตัวเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเขาเห็นว่าสมิงนั้นมีความแปลกประหลาดจากคนทั่วไป เนื่องจากสมิงเนี่ยนะครับจะเอาไต้ที่ดับแล้ววางไว้ข้างตัวเสมอ แม้จะถูกชวนให้ลุกขึ้นไปร่ายรำรอบลาน
นวดข้าว สมิงก็ยังคงจะถือไต้ขึ้นมารำกับผู้คนด้วย และเมื่อน้ำค้างในยามค่ำคืนมาเยือน ทุกคนต่างก็พากันหลับไหล สมิงเนี่ยนะครับก็จะจากไปในตอนนั้น และมันก็เป็นเช่นนี้อยู่หลายต่อหลายครั้ง ซึ่งในบางวันที่แสงจันทร์สาดส่องลงมากระทบร่างของสมิง ชาวบ้านเนี่ยนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าสมิงนั้นไม่มีเงา เวลาที่สมิงหัวเราะ เสียงของเขาก็จะดังกระหึ่มกว่าคนทั่วไปมาก และบางครั้งที่สมิงขยับตัว ก็จะมีกลิ่นสาบรุนแรงออกมาจากตัวเขาด้วย และนอกจากนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นบ้านของสมิงในป่าฝั่งตรงข้ามเลย ทุกครั้งที่สมิงเดินข้ามเถาซาบ้าไป เขาก็จะหายไปอย่าง